Welcome to Arena of Valor.
ไอโยงเว
Prepare to engage.
ผมต้องไปเลนไหนพี่
ล่างครับล่างล่าง
ไปล่างเลย
ลูกช่วยฟาร์มแป๊บแป๊บหนึ่งพี่
ได้ มันคงไม่ตามกูมานะ โลมเล่นเราจะดึงก็ดึงหน่อยเถอะ นั่นแน่ไวโอไอแหลมนี่สัตว์ เฮ้ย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 อะไรกันเนี่ยในป่าเลยเหรอ
ทำไม แถวนี้วะ
ดึงไปยังวะดึงแล้วเหรอ เซ็งเลย ดึงสวนมาดิ อ้าวเรียบร้อยไปแล้วหนึ่งคน
อ้าว ไปแล้วหนึ่งพี่
โอ้ยไวโอเจ็บไวโอจะแตก
ผมเอง
เฮ้ยกูติดคือไอสัตว์เอ้ย
เลสอยู่ว่าเลสผมอะ
โอ้ยเหี้ยแม่งฟิกเลยไอสัตว์
อยู่พี่อยู่
แก๊กแม่งดึงแล้วแม่งฟิกออกนะ เฮ้ยดึงไม่โดนโหเซ็งเลย
โอ้ย
กึ่งกึ่งไปล่างครับกึ่ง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 โซนโซนล่างไว้
ถือแล้วเว้ย
ได้พี่
แก๊กมึงดึงสวยๆหน่อย
ที่ ที่มีบินยังอะ
มีแต่มันเยอะดิเนี่ย3ตัว มีหน้าอีกตัวหนึ่งไม่รู้ไหน เฮ้ยไอ้เกิงโดนไล่เหรอ
กึ่งถอยนะกึ่ง จะบวกนะ
เฮียแก๊กกูกลับบ้านแล้วไอ้สัตว์
หยอกหยอกมาเล่นหยอกมาเล่น
แก๊กกลับบ้าน
หยอกมาเล่น มีโป้มันห้าว
ห้าห้ากึ่งเลยเหรอไว้อ่ะเลย จัดมาหน่อย
มีโป้มันห้าวเดี๋ยวให้มันเข้าแบบ
ไปกลางก่อนเด้อ อ้าว
มันแม่ง
ตายป่ะเออ
นำผม เยอะจัด
แก๊กขอแม่นๆหน่อยไอ้แก๊กไอ้แก๊กเวนเรียบร้อยสัตว์กูขึ้นมาดูดิ เฮ้ยฟิวพลาด ดึงมันเข้ามา เออยิงต่อดิเออ
โป้ลงไปแล้วพี่
เออ เฮ้ยดึงสวยจัดเลย
ผมกลัว
เรียบร้อย
อีกแล้วอีกแล้ว
ปิดเมดได้นะเมดมันไปตรงนู้นน่ะ ไอ้เฮียไหวป่ะไอ้แก๊กถึงไหมถึงไหมแก๊กเพื่อน โอ้ไม่ถึงไอ้แก๊ก ได้ไง เอลิโป้มาว่ะ
ตอน ไปเมื่อไหร่เนี่ย
แก๊กแม่งรอซุ่มอยู่นะดูทรงแล้ว ดึงมีหน้าแล้วโดนใบคู่นี่ไม่เอานะ
เมดมันเติมบนนะระวัง
โอเคโอเคโอเค ไอเตะมันเจ็บจัดเลย เอาดิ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 เออโอ้ยดึงว่าวเฮ้ยไวโอนิดเดียวเอง เฮ้ยก้าวได้เหรอปะวะ โอ้ไม่ถึง ป้อมยังเจ็บก้าวป้อมยังเจ็บ
อืม
ไอ้เคียฟินิกมา ระเบิดแล้วกูเหงาละ ไปแล้วไปแล้ว บินกูไม่มี
เมื่อไหร่มันจะทำไม ผมตังยังไม่พอซื้อเลย
มาแล้วมาแล้วกูมาแล้วเพื่อนกูมาแล้ว
ผมเจอกินอย่างเดียว
มีหน้ามีล้างยังวะมีล้างแล้วนี่หว่า
มาแล้วตัดเลือดผมมาแล้ว
สวยจัดเลย โอ้ยแม่งแค่ไอสัตว์ยกแก๊งเลย
โอ้โห ตัดหมวกว่าว
เฮ้ยสวย เยี่ยม
กึ่ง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 
สวยเลยป้อมดิเพื่อนป้อมดิป้อมก่อนป้อมก่อน
ระวังนะ
เฮ้ย ดึงมา เออ7 วิ7 วิอันติ
กึ่งปะ มานี่มานี่กึ่งมานี่
แม่งเจ็บจัด
โอ้โห
เฮ้ยไหวป่ะนะ
ตัว
เอาแก๊กมานี่แก๊กกูตีป้อมอยู่คนเดียวเลยแก๊กเอ้ย
ไม่ครับ
เออจบละ มาแล้วเพื่อนกูมาแล้วเพื่อน ไปเตะออกเพื่อนออกออก โดนนะ แม่เกือบบินว่าวเฮ้ยออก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  ริปโป้มาได้ปะ
ก็มีดูดเลือด
แก๊กแม่งก็ป่วนดีเลย รอดึงรอดึงครับรอดึงงานนี้ โดนไอสัตว์ แตกก็ดิ
Onslaught.
ไอ้เหี้ยไฮเตะแม่งลาดเมดกูไป
มันจะสู้ผมไม่ได้แล้วอะพี่
ใจเย็นใจเย็นรอของก่อนกึงมึงสู้ไม่ได้ก็รอของ
นั่นนะสู้ผมไม่ได้เลย
เอาเหรอมันสู้มึงได้ฮะพี่ดันกลางนะก้าว
แต่ ผมอยู่เรื่องสองต่อ
น่าจะมีตัวมาหากูละคิดว่า
ผมตู้ อ้าวเดี๋ยวป้อมยิงอีกแล้ว
นี่ในกลางเว้ยเสียใจด้วยนะ
เอาจัด
ดันล่างได้ปะวะไม่ได้เลย
จัด
แจ็คดึงมา โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่โดนชัตดาวน์เรียบร้อยกู ไอ้เหี้ยแก๊กแม่งทิ้งกูเลยสัตว์
ไม่วัดจนจะหมดไปถึงต้นเลยนะพี่
มันวาร์ปเลยมันวาร์ปแบบไม่สนเหวสนหาอะไรเลยอ่ะเมื่อกี้ กูไม่อยากวิ่งออกสวนไฮเตะแม่งโดนด้วย พี่สู้ลิเบอรัลไม่ไหว
ถ้ามันไม่ยืนแรก
เอาแก๊กมึงเดินไปไหนมึงวะน่ะแก๊กมึงมาไปก้างไอ้ไปล่างดิเวน โคตรปั่นเลยสัตว์
แกมันนักฆ่าพี่เดินอย่างเงี้ย
แม่งทิ้งกูเลยมันจะนะฆ่าไอ้ โอ้ดึงโดนด้วยไม่ต้องปีนธรรมดาก็พอแล้วไอ้สัตว์ ไวโอไม่น่าสงสารจังวะ เมดรอยก
โอ้โห เกือบตาย หมดแล้วพี่แพ้ติดหมดแล้ว
ดีมาก
ล่างสบาย
มันเก่าอยู่นะ
อือหือทีเดียวไอ้สัตว์เอ้ย
กึ่งฝาก
บอลแตกแล้วน่ะ
กึ่งไปบนเลยก็ได้ เจ้าได้นี่
มึงฆ่าเลย เอ้ย
โอ้โห
โอ้โหวิ่งว่าว
ได้
ออก กลับ ไม่อยากบินตรงๆอยู่แม่งซวย
ไปกลางได้อยู่นะพี่
มีตัวมาเยอะดิเสียวตัวเยอะ carry ไม่อยู่ carry ไม่อยู่ไม่อยากเล่นเลย เฮ้ย mage ไปอ่ะเห็นปะ ดึงโดนเอาโดนคลิปอีเวเนอะไอ้สัส
โอ้โห เกิดจัด
ถ้าโดน mage เมื่อกี้ก็หนีได้ ดึงคลิปอีกแล้วอ่ะ
ลงไปแล้วพี่ลงไปกลางแล้ว
เฮ้ย ดึงเยอะเยอะออกคือระวังมีหน้ามา
Those who are
อยู่แถวนี้แหละ
above do not hear the cries of the abandoned.
โอ้โหเดี๋ยวไป
จับไปโอ้สวย อุ้ยอย่าเกี่ยวกู ฟินิกฟินิกฟินิก ตายนะ ขึ้นมางั้นแตก
ขึ้นได้เนี่ย
ได้10 วิเนี่ยติดแล้ว โดนแน่พวกมึง
กินได้เลยพี่ผมรอเมดอยู่
เรียบร้อย
ผมรอเมดอยู่
ป้อมป้อม เรียบร้อยแตก โอ้ยไม่ถึง เฮ้ยนั่นน่ะนั่นน่ะ เรียบร้อย จบ จบแบบเหงา
ยื้อยื้อเปล่าดึงเปล่าพี่
ไอเตะแม่งซอยแล้ว เกมไวเกิน สวยจัดจัด แก๊กเล่นดีอยู่ แต่แม่งทิ้งกูช็อตนั้นน่าเกลียดชิบหายเลย
เออวับเฉยเลยใช่ไหม
ไอ้เหี้ยวาร์ปทิ้งแบบน่าเกลียดเลยอะวาร์ปแบบไม่สนโลกแล้วมึงบินไปเลยสัตว์แล้วกูหนีเลยดีกว่าอะไรเงี้ย